ถามตอบเวชกรรมไทยคัมภีร์ชวดาร 1. อาการเป็นไข้อันใดๆอยู่ก่อน แล้วจับเท้าเย็น มือเย็น ตามัว ห้ามมิให้วางยาผาย ดิ้นรน หยุดอยู่มิได้ เจรจามิได้ ลิ้นกระด้าง คางแข็ง แก้จงดี ลมในกองไข้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. อาการนี้อยู่ในลมประเภทชื่อว่าอะไร 4. บอกชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ทั้งหมด ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์ชวดาร อาการนี้ชื่อว่าลมทักขิณโรธ อาการนี้อยู่ในลมประเภท ลมมีพิษมาก ชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ 1. ยาจิตรารมณ์ 2. ยากล่อมอารมณ์ 3. ยาชุมนุมวาโย 4. ยาหอมสรรพคุณ 5. ยาวาตาพินาศ 6. ยาเขียวประทานพิษ 7. ยาสมมิตรน้อย 8. ยาสมมิตรใหญ่ 9. ยานัทธนูกากะ 10. ยาประสะการบูร 2. อาการเมื่อจับเหมือนรากสาดเป็นวงล้อมสะดือดำ สะดือแดง สะดือเขียว สะดือเหลือง เท่าวงน้ำอ้อยงบ แต่ชายโครงตลอดจนหน้าผาก พิษนั้นอื้ออึงอยู่แต่ในใจ ดังผีเข้าสิงอยู่ ถ้าหญิงเป็นซ้าย ชายเป็นขวา อาการตัด ลมกองไข้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. อาการนี้อยู่ในลมประเภทชื่อว่าอะไร 4. วิธีตรวจอาการ ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์ชวดาร อาการนี้ชื่อว่า ลมอินทรธนู อาการนี้อยู่ในลมประเภท ลมมีพิษ วิธีตรวจ ให้ตรวจดูทางทวารหนัก ทวารเบา ถ้ายังอุ่นอยู่ให้แก้ไขต่อไป อันหนึ่ง เอานิ้วกดลงแล้วยกขึ้นดู หาโลหิตมิได้ รอยนิ้วกดแล้วยกขึ้นไป เป็นรอยเขียวซีด อาการหนักมาก อาการตัด 3. อาการให้เวียนหัว อาเจียน จุกอก ให้ปากหวานและเปรี้ยว ถ้าเป็นแก่บุคคลใดนานเข้ากลายเป็นตัว เข้าเสียดชายโครงข้างซ้าย ครั้นนานเข้าให้ผอมเหลือง จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. อาการนี้อยู่ในลมประเภทชื่อว่าอะไร 4. บอกชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ทั้งหมด ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์ชวดาร อาการนี้ชื่อว่าลมสูบพิษในลำไส้ อาการนี้อยู่ในลมประเภท ลมพิเศษ ลมทั่วไป ชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ทั้งหมด 1. ยาจิตรารมณ์ 2. ยากล่อมอารมณ์ 3. ยาชุมนุมวายโย 4. ยาหอมสรรพคุณ 5. ยาวาตาพินาศ 6. ยาเขียวประทานพิษ 7. ยาสมมิตรน้อย 8. ยาสมมิตรใหญ่ 9. ยานัทธนูกากะ 10. ยาประสะการบูร 4. อาการจับให้หน้าเขียว ขอบตาเขียว บางทีจับให้ใจสั่น บางทีให้ถอนหายใจฮึดฮือ บางทีดุจปลาดุกถูกตี ให้ผุดเป็นวงดำ วงเขียว วงเหลือง เท่าใบพุทรา จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. อาการนี้อยู่ในลมประเภทชื่อว่าอะไร 4. บอกชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ทั้งหมด ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์ชวดาร อาการนี้ชื่อว่าลมกาลสิงคลี อาการนี้อยู่ในลมประเภท ลมมีพิษมาก ชื่อตำรับยาท้ายคัมภีร์ทั้งหมด 1. ยาจิตรารมณ์ 2. ยากล่อมอารมณ์ 3. ยาชุมนุมวายโย 4. ยาหอมสรรพคุณ 5. ยาวาตาพินาศ 6. ยาเขียวประทานพิษ 7. ยาสมมิตรน้อย 8. ยาสมมิตรใหญ่ 9. ยานัทธนูกากะ 10. ยาประสะการบูร 5. อาการเมื่อจับให้มือเย็นเท้าเย็น เป็นลูกกลิ้งอยู่ในท้อง ให้จุก ร้องเหมือนสัตว์ตอดสัตว์กัด บางทีปวดแต่แม่เท้าขึ้นมาถึงหัวใจ นิ่งแน่ไปดุจดังพิษงูเห่า จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. ลมให้โทษแก่มนุษย์คือ 1. ลมอะไร 2. ลมอะไร ถ้าหากลมทั้งสองระคนกันเมื่อใด โลหิตนั้นร้อนประดุจกันกับไฟ อันเกิดได้วันละกี่ครั้งกี่หน อาการ 32 ก็พิกล จากภาคที่อยู่ธาตุใดก็ไม่ปกติ เหตุที่ลมทั้งสองระคนกันได้ ให้โทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย 4. ลมในทิศเบื้องต่ำคือลมอะไรและลมอะไร ลมทั้งสองนี้บังเกิดแต่ปลายเท้าไปตราบเท่าเบื้องบน ทำให้หวาดไปทั่วทั้งหกสรีระกาย ย่อมถึงแก่พินาศเป็นอันมาก ลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาตทั้งสองนี้เป็นที่ตั้งแห่งฐานลมทั้งหลายอันบังเกิดได้ร้อยครั้งพันครั้ง ถ้าลมทั้งสองระคนกันแล้วเมื่อใด รักษาเยียวยายากนัก เพราะอาศัยลมอันหนึ่งชื่อว่าลมอะไร เกิดขึ้นในน้ำเลี้ยงหัวใจ ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์ชวดาร อาการนี้ชื่อว่าลมตติยาวิโรธ ลมให้โทษแก่มนุษย์ คือ 1. ลมอุทธังคมาวาตา 2. ลมอโทคมาวาตา ถ้าหากลมทั้งสองระคนกันเมื่อใด โลหิตนั้นร้อน ประดุจกันกับไฟ อันเกิดได้วันละร้อยละพันหน อาการ 32 ก็พิกล จากภาคที่อยู่เตโชธาตุก็ไม่ปกติ เหตุที่ลมทั้งสองระคนกันได้ ให้โทษแก่มนุษย์ทั้งหลาย ลมในทิศเบื้องต่ำคือ ลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาต ลมทั้งสองนี้บังเกิดแต่ปลายเท้าไปตราบเท่าเบื้องบน ทำให้หวาดไปทั่วทั้งหกสรีระกาย ย่อมถึงแก่พินาศเป็นอันมาก ลมอัมพฤกษ์และลมอัมพาตทั้งสองนี้ เป็นที่ตั้งแห่งฐานลมทั้งหลาย อันบังเกิดได้ร้อยครั้งพันครั้ง ถ้าลมทั้งสองระคนกันแล้วเมื่อใด รักษาเยียวยายากนัก เพราะอาศัยลมอันหนึ่งชื่อว่าหทัยวาตะเกิดขึ้นในน้ำเลี้ยงหัวใจ